เขาจะเอาไม้ไผ่มาตัดแล้วก็ใส่คันได อัดไว้เนาะ
เย็นตลอดเวลาเลยนะเขตนี้บ่ว่ายามฝนบ่ว่ายามแล้ง
กล่าวทักทายสบายดีหมดสู่คู่สู่คนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YUB AVERN สำหรับมื้อนี้ข้อยก็อยู่ป่าเนาะ เข้าในป่าเลิกแล้วตอนนี้ แต่ว่าก็สิพามาเบิ่ง สวน นำ้ตาวเนาะสวนนำ้ตาวในป่าเลิก เพราะว่ามีบางครอบครัว หรือว่าบางคนเขาจะปลูกอัน นำ้ตาว ตามภูตามผาเนาะตามเขตอ่า ป่าใหญ่ดงตึบเนาะเขาจะปลูกไว้เนาะ ก็มีในคลิปก่อนที่เขาเฮ็ดไว้ใน ช่องกระตูทีวี แต่ว่ามี เอฟ ซี เพิ่นว่าอยากเบิ่งในช่อง YUB AVERN อีกให้เอาลงให้เบิ่งเนาะ สวน นำ้ตาวเนาะเพราะว่าสวนนำ้ตาวก็เป็นส่วนหนึ่งของชนเผ่ากะตูเนาะที่ หลายๆคนอาจยังบ่เคยเห็น เพราะว่า นำ้ตาวนี่เป็นน้ำที่กินแทนเบียร์ได้ แล้วก็ ชาวบ้านในหมู่บ้านบ้านคอยบ่รวมแล้วก็ ชนเผ่ากะตูแหละเขานิยมชมชอบหลายเกี่ยวกับอัน นำ้ตาวเนาะ โอเคเราจะเข้าไปเบิ่งเลยสวนนำ้ตาวที่ อยู่ในป่าลึก มันจะแตกต่างกับสวน นำ้ตาวอยู่ตามใกล้บ้านเราเป็นจั่งใดก็สามารถติดตามชมติดตามเบิ่ง นำข้อยยาวๆเลย
ตอนนี้ข้อยก็มาฮอดสวนนำ้ตาว สวนนำ้ตาวที่เขาปลูกในป่าเลิก เห็นบ่หลายๆต้นหลายๆกกนี่ กกโตใหญ่นี่ๆๆใหญ่สูงแม่นเขาเจาะปีกายเนาะ เห็นบ่บ่อนเขา ขึ้นไปเจาะนี่บ่อนเขานั่ง เวลาขึ้นไปเจาะนำ้ตาวเขาจะนั่งอยู่นี่แหละ แต่ว่าคันไดนี่บ่มีแล้วแต่ก่อนนั้นมีคันไดขึ้นเนาะ ปกตินี่เขาปลูกสวนนำ้ตาวนี่เขาจะปลูกไก่แคมห้วย เห็นบ่ ภาคเบื้องนั้นก็จะเป็นแคมห้วย ส่วนต้นอันนี้นี่เขากำลังเจาะเนาะนี่นี่เห็นบ่ตัวมีกระปุก กระปุกน้อยๆนี่ เขากำลังเจาะในตอนนี้แหละ นี่ เขาจะย่างเข้าไปเบิ้งเลยนะ ต้นที่ เขากำลังเจาะเอาน้ำไปกิน หรือว่าดื่ม เอ มันมีย่างนะมันออกนะนี่มันกามนี่ นี่เขาจะป้องกันไว้เวลาฝนตก ว่าให้มัน ไล่มาฮอดอัน กระตุก กระตุกที่เราตรงไว้ นี่ เขาจะเอาอันข้นมันแหละเนาะนี่นี่ ข้นมันเองนะเขาจะ ปิดไว้บอนี่นี่ กันไว้บ่ให้นำ้ตาวมันไหลออกมาข้างนอก ให้มันไหลออกมา ตามที่เขาต้องการนั่นแหละนี่ ท่อของมัน เขาเอาท่อไปสุบใส่ สุบใส่บอนเฮาเจาะเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่มีน้ำเนาะเห็นบ่ เพราะว่ามื้อเช้านี่เขา ทอกเอาไปกินแล้ว ยังแต่เปลือกมันเห็นบ่อยู่ในเปลือก เปลือกไม้ที่เขาเอาจากภูจากผ้านี่แหละ เขาจะแกะให้เบิ่งเนาะ แกะให้เบิ่งเลยนี่ ไม้ที่เขางัดไว้ ใส่ท่อเนาะ หรือว่าเขาค้ำไว้นะ ไม้ที่เขาค้ำไว้ใส่ท่อนี่แหละนี่ นี่ นี่เห็นบ่ ด้านในมัน นี่แหละ ยอดมัน บนน้ำมันออกมา แต่ว่าข้างในเขาจะเอามุ้งอีกมาใส่เนาะ เพื่อบ่ให้น้ำมันไหลออกมาข้างนอก ให้มันไหลเข้าในท่อแล้วก็ มันไหลใส่กระปุกอีกนี่ แต่ว่าตอนนี้เราจะบ่อธิบายให้ละเอียดแน่เพราะว่าอยู่ในคลิปในซองกระตูทีวีเนี่ยเราจะเว้าให้ละเอียดกว่าเนาะถ้าใครยังบ่ทันเบิ่งในซองกระตูทีวีก็สามารถเข้าไปเบิ่งคืนเนาะนี่นี่แม่นมีดนะมีดเขาเจาะหรือว่ามีดเขาปาดนั่นน่ะเขาเอามีดนี่ไปปาดแต่ว่าตอนนี้เขาจะบ่ปาดเพราะว่ามื้อเช้านี่ก็แล้วแหละเจ้าของเพิ่นปาดแล้วเนาะผู้เจ้าของอันสวนนี่ก็แม่นของลุงเนาะน้องของพ่อข้อยเนาะเพิ่นมาปลูกอยู่นี่แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็กลับบ้านแล้วตอนแลงเพิ่นก็มาอีกสามโมงเพิ่นก็มาเจาะเพราะว่าใช้เวลาในการย่างแต่บ้านฮอดนี่ก็หนึ่งชั่วโมงเนาะเอเราจะใส่คืนอีกแล้วก็เอาใบไม้มาปกใส่อีกนี่ปกใส่บ่ให้น้ำฝนมันเข้ามานี่เอาไม้มาเต็งอีกเรียบร้อยบัดนี้เขาจะมาเบิ่งที่ลุงเพิ่นเจาะในปีนี้จักต้นเนาะรวมทั้งหมดอันนี้แม่นปีกายนะเพิ่นเจาะนี่โตเพิ่นเฮ็ดอันนั้นคันไดนี่นี่คันไดขึ้นเพราะว่าเขาเบิ่งคันไดนี่ก็เก่าเลยน่าจะมันปีกายแล้วก็หลายต้นในเพิ่นปลูกนี่นี่ฮอดลงลุ่มเลยสวนเพิ่นปาซ้ำสิเจาะแล้วแหละน้ำมันมันมีหลายต้นเลยอันนี้ก็แม่นเนาะที่ลุงเพิ่นเจาะนี่เห็นบ่คันไดเพิ่นเฮ็ดคันไดโตเพิ่นตัดไม้ใหม่ๆนี่ก็แม่นแล้วนี่เราจะขึ้นไปเบิ่งเลยนี่คันไดขึ้นเพิ่นหากะเจาะใหม่ๆสำหรับต้นอันนี้นี่เพิ่นบ่ทันใส่อันกระตุกเพราะว่าน้ำยังบ่ทันออกมาปกตินี่ถ้าเราเจาะใหม่ๆนี่ใช้เวลาก็ประมาณสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์จึงมีน้ำเนาะน้ำมันออกมา บ่แม่นเราเจาะปุ๊บนี่ได้กินน้ำปั๊บบ่ได้เด้ มันต้องใช้เวลาน้อยนึงเนาะ มันก็บ่ได้ง่ายตามที่เราคิดเนาะพี่น้อง เออ อัดไว้เนาะ นี่ ปกติถ้าเราเจาะแล้วนี่เราจะอัดไว้นี่นี่ อันนี้แม่นตอนเช้าลุงขึ้นไปเจาะนี่ เห็นแหละบอนที่เพิ่นเจาะนี่โตสีขาวกับสีดำเนาะ ถ้าเราเจาะใหม่ๆมันจะเป็นสีขาวๆเนาะแต่ว่าด้นมันจะเป็นสีดำๆ เอ้ ยอดอันนี้ก็กินได้คือกันเนาะยอดมัน มีแต่รักษาแหล้วเพราะว่า มันจะมี แมงด้วงเนาะหรือว่าบ้งเนาะมันเข้ามากิน เพราะฉะนั้นเราต้องเบิ่งรักษาตลอดทุกมื้อทุกมื้อ ปกตินี่แมงด้วงและมักเข้าไปกินนี่นี่นี่ ตัวมันกามมันออกมาแต่ต้นมัน มันจะเข้าไปกิน หรือว่าบ้งเนาะ ป้าต้นโตสูงๆหันปีกายเนาะลุงเพิ่นเจาะ ยังมีคันไดอยู่ด้วยหัน เขาจะเอาไม้ไผ่มาตัดแล้วก็ใส่คันไดเนาะ เห็นบ่ต้นโตสูงฮะ สูงกว่าต้นอื่นๆเลยต้นนั้น เข้ามาในสวน นำ้ตาวนี่เย็นขนาด โอ้ยโอ้ย ป้าน้ำนี่โคตรเย็นเลย เพราะว่าเขตนี้มีต้นไม้ใหญ่ๆสูงๆมันจะ เย็นตลอดเวลาเลยนะเขตนี้บ่ว่ายามฝนบ่ว่ายามแล้งจะ เย็นตลอด นี่สวนเพิ่นเบิดนี่ สวนนำ้ตาวเพิ่น แล้วก็ลงลุ่มนี่ก็แม่นลงลุ่มนี่ สวนนำ้ตาวเพิ่นหลายขนาดเนาะเพิ่นมาปลูก ขึ้นเทิงนี่ก็แม่นสวนเพิ่น เห็นบ่มีทางลงเนาะ สิแม่นอยู่ลุ่มเพิ่นก็ เจาะเอาน้ำไปกินคือกันเนาะ ฮอดลุ่มพู้นแหล้วเพิ่นปลูก เพราะว่าปลูกตามแคมห้วยเลย โอ้ยเมื่อย เข้าป่าในมื้อนี้ก็ รู้สึกเมื่อยหลายแต่ว่าก็ ดีอย่างหนึ่งอีก ได้เข้ามาสัมผัสตามธรรมชาติบ้านเฮา แล้วก็ การพามาเบิ่งสวน นำ้ตาวเนาะที่ ลุงเพิ่นปลูกไว้อยู่ป่าลึก ก็น่าสิจบอยู่นี่แหละเนาะ ข้อยก็สิย่างเมือบ้านเลยเนาะ แล้วก็ต้องขอบอกขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดแชร์ให้ บ่าวหยับเนาะเอานะขอขอบใจ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปต่อไป